ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ พี่ประเสียรเจ้าของร้านอาหารประเสียรตำแหลกนะครับผมเป็นร้านส้มตำที่มีชื่อที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเธอบอกว่าใครนะฮะในจังหวัดขอนแก่นไม่รู้จักร้านประเสียรตำแหลกเนี่ยเชยที่สุดครับผม เริ่มตำส้มตำนะฮะแล้วก็ขายนะครับตั้งแต่สมัยยังเป็นรถเข็นจนตอนนี้นะครับผมเป็นร้านใหญ่โตแล้วก็โด่งดังนะครับผมมากว่า ยี่สิบ ปี คิดค้นเมนูในสูตรของเธอเองนะครับผมถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมนู และก็ล่าสุดครับกับ Isan Culinary Cup นะครับผมปี สองพันสิบสาม นี่เองนะครับผมชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลาครับและเธอยังบอกว่ารสชาติอาหารแบบของเธอนี่นะครับ แซ่บหลายเด้อ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะออกมาแล้วครับเชิญพบกับพี่ประเสียรครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ เตรียมตัวมาดีไหมครับพี่ประเสียรครับ
ค่ะก็ดีจ้ะ
ก็ดีนะครับผม และมั่นใจไหมครับว่าวันนี้ ประเสียรตำแหลกจะเอาชนะเชฟกระทะเหล็ก
โอ้ยมั่นใจเกินร้อยจ้ะ
โอ้โห แล้วพี่ประเสียรจะใช้เทคนิคพิเศษอะไรไหมครับเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเรา
โอ้ความแซ่บที่เชฟเพิ่นบ่มีคือข่อย
โอ้โหความแซ่บที่เชฟไม่มีเหมือนพี่ประเสียรนั่นเองนะครับ พร้อมไหมครับพี่ประเสียร
พร้อมเกินพร้อมค่ะ
พร้อมเกินพร้อม
พร้อมค่ะก็พร้อม
โอเค งั้นเราไปดูกันครับว่าวันนี้เรามีเชฟกระทะเหล็กท่านไหนบ้างครับ
และพวกเขาเหล่านี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารไทย เชฟชุมพล เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น เชฟบุญธรรม เชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรป เชฟเอียน
พี่ประเสียรครับจะเลือกท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กท่านไหนครับ
ถึงข่อยสิเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งอาหารอีสานข่อยก็บ่เคยแพ้ไผขอเลือกเชฟชุมพลค่ะ
เชฟชุมพล สุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารไทย สุดยอดเชฟผู้สร้างสิ่งประดิษฐ์ลงบนจานอาหารในสไตล์ไทยแท้ๆกับตำแหน่งเลขาธิการสมาคมเชฟแห่งประเทศไทยผู้กระตุ้นวงการอาหารไทยในปัจจุบันและผู้สอนการทำอาหารไทยในต่างแดนกว่า สามสิบ ประเทศจากจุดเริ่มต้นโขลกพริกตำกระเทียมหยิบจับในครัวช่วยร้านอาหารตั้งแต่เล็กซึมซับความเป็นอาหารไทยใช้ประสบการณ์พัฒนาความสามารถลองชิมและสังเกตอาหารไทยหลากหลายเพื่อหาเคล็ดลับมาใช้สร้างสรรค์เมนูเฉพาะตัวและนี่แหละครับเชฟชุมพลสุดยอดเชฟกระทะเหล็กพ่อครัวใหญ่เจ้าแห่งสูตรอาหารไทยและในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่าผมจำได้ว่าในดินแดนสยามประเทศอันอุดมสมบูรณ์มีวัตถุดิบพื้นบ้านชนิดหนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมาอย่างช้านานด้วยเนื้อสัมผัสและรสชาติที่อร่อยเฉพาะตัวจึงทำให้สามารถดัดแปลงเป็นอาหารอันเลิศรสได้หลากหลายเมนูในวันนี้ผมจึงอยากให้ยอดฝีมือทั้งสองได้ลองเนรมิตวัตถุดิบที่กำหนดให้ออกมาเป็นเมนูสุดล้ำเลิศดูบ้าง
คุณประเสียร คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟกระทะเหล็กไหม
พร้อมสิหลงเสน่ห์อาหารอีสานแล้วไปคะ
เชฟกระทะเหล็กล่ะคุณมีอะไรจะบอกกับเชฟผู้ท้าชิงไหม
และวันนี้ผมก็จะโชว์ความเป็นกลิ่นอายอีสานในรูปแบบเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยให้ได้ชมกันครับ
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ กุ้งฝอย
สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือกุ้งฝอยเป็นกุ้งน้ำจืดขนาดเล็กพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีทั้งโปรตีนและแคลเซียมอีกด้วยและในวันนี้เชฟทั้งสองจะรังสรรค์เมนูจากกุ้งฝอยได้พิเศษขนาดไหนกับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิงคุณประเสียรและเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลกับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ สี่ เมนู โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ หนึ่ง ด้านรสชาติความอร่อย สอง ด้านความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งจานให้สวยงาม สาม การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขัน จะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรคุณสิทธิ์
อ่าเริ่มต้นเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เชฟชุมพลเจอ ไม่เชฟก็แม่ครัวผู้หญิง
ใช่
และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะครับผมแหม่กุ้งฝอยครับพี่อิงผมว่าน่าจะถูกทางของพี่ประเสียหรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำก้อยกุ้งก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
ครับ นะฮะโอ้นี่ดูครับดูดูเธอตักไปครับรวดเร็วมากนะครับ
อ่า
วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นศึกที่เอ่อเป็นไทยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอีสานด้วยเป็นไทยอะไรก็ได้
ครับ ครับ
นะครับผม
กลัวเลย
ซึ่งอย่างเชฟชุมพลนี่นะครับผมก็ทำมานับไม่ถ้วนนะครับผมไม่รู้กี่เมนู
ทุกภาคด้วยครับ
ใช่ครับผมส่วนพี่ประเสียนี่ก็อีสานแท้ๆนะครับ
ครับ ครับ
ทำคิดค้นสูตรแล้วก็เมนูครับสี่ร้อยแปดสิบเมนูเลยทีเดียว
โอ้โ
โอ้โหดู
นี่ครับ
ห
สิครับ
อยากทาน
แหม่แล้วไซส์กำลังดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับไม่รีรอนะครับพี่ประเสียนะครับผมเริ่มตำครกแล้วนะครับ
โอ้นี่
นี่นี่ดูดูดูลีลาค่รับโอ้โห้เอาแล้ว
<laughs> นี เอาแล ว
เอาแล้ว
<laughs> อ่าเริ่มแล้ว
นี่ นะ
เชฟผู้ท้าชิงของเรา
ใช่แล้วครับผมไม่เสียชื่อแชมป์ส้มตำลีลา
โอ้โห
นะมาเชฟชุมพลก็ครบเหมือนกัน
ไม่ เอา ไม่ยอมไม่ยอม
นะฮะ
โขลกไอ้นั่นก่อนเลยครับตะไคร้
ครับ
ตะไคร้
ครับ แล้วก็ใส่อะไรเอ่ย
ค่ะใส่กุ้งเข้าไปเหรอคะ
แล้วก็เอากุ้งลงไปกุ้ง
โอ้
โอ้โห
กุ้งฝอยด้วย
กุ้งยังนะยัง
เต้นจริงอ่ะ
นะครับ
สดๆอยู่นะครับ
แต่กุ้งยังสดฮะยังกระดิกกระดิกดิกอยู่
แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่น้ำกะทิฮะน้ำกะทิฮะ
กะทิป่ะครับ
กะทิอ๋อ
น่าจะปั่นแล้วครับผม
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
อ๋อ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
หรือเปล่าฮะ
โอ้ใส่เครื่องปั่นจริงด้วยคุณชาคริต
ใส่เครื่องปั่นไหมฮะ ใช่นะครับ โอ้ต้องบอกว่านะครับวันนี้เรามีทั้งเจ้าแม่ครกและเจ้าพ่อครกนะครับ
ครับครับโอ้ตำกุ้งฝอยกับพริก
โอ้โห
ตักมาเลยอย่างเงี้ย
น้ำลายไหล
ครับ
โอ้ปริมาณเยอะมากนะครับเห็นแล้วน้ำลายนะฮะอย่างที่คุณตอมบอกนะน้ำลายสอจริงๆ
อืม
คุณจะคิดครับในตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็ได้นำตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกสดนะฮะตำละเอียดนะครับแล้วก็ใส่รวมกับกุ้งแม่น้ำกับกุ้งเต้นตำแบบไม่ละเอียดนะครับเขาจะทำห่อหมกกุ้งสวรรค์นะครับในเมนูที่ชื่อว่าไผ่หกห่อหมกกุ้งสวรรค์แล้วครับ
ครับ โอ้โห
ไข่หก
ไข่หกห่อหมกกุ้งสวรรค์ไม่ธรรมดาจริง
ห่อหมก
ท้องร้องเลยคุณชาคริต
ครับนะแล้วหลายคนนี่หนึ่งสองสามสี่หกครกนะฮะ
โอ้โห หกครก ฮะ
อ่ามาทางเชฟชุมพลครับนี่ฮะตำ
โอ้ยเชฟชุมพลเริ่มโขลกแล้วครับ
ตำเครื่องนะตอนนี้มีกระเทียมพริกหอม
ตะไคร้
ตะไคร้นะฮะ
ครับ
นี่ตำแบบเครื่องแกงนะฮะ
ครับ
คุณจะคิดครับเครื่องแกงของเชฟกระทะเหล็กนะครับที่โขลกอยู่ในครกนั่นคือตะไคร้มะแข่นพริกแห้งแล้วก็หอมแดงนะครับเดี๋ยวเขาจะทำซ่ากุ้งฝอยมะขามอ่อนนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของอาหารภาคเหนือนะครับในเมนูรวมสี่ภาคเลยคือสยามวิสดอมภูมิปัญญาอาหารไทยสี่ภาคครับ
ครับผม
อ๋อ
โอ้โห
ย
สอเสือ
เอาอาหารภาคเหนือมาสู้กับอาหารอีสานนะครับ
อ่าฮะ ครับผม อ่าตอนนี้กลับมาทางผู้ท้าชิงนะครับพี่
อ้าว
โอ้นี่มีผักแปลกๆผักพื้นบ้านมาแล้วครับ
นี่ผักอะไรฮะเนี่ย ผักพื้นบ้าน
ผักอะไรเอ่ยครับวันนี้
เหมือน
คุณจะคิดครับนั่นคือผักขยง
ครับ
อ๋อผักขะ
นั่นเองนะครับ
โอ้โห
แยงเป็นผักมีกลิ่นหอมครับ
ผักขยง
ครับผม
อ่า
นี่ครับ
หอมนะฮะผักขยงเนี่ย
เอาไว้ดับกลิ่นคาวได้ครับ
ฮะ
อ่าตอนนี้ครับทางเชฟกระทะเหล็กของเราอ่ามาแล้วครับมากุ้งฝอยนะผสมกับ
ใส่ลงไปในใบชะอม
เอ่ออะไรฮะ
ชะชะอม
นะฮะ
ชะอมป่ะครับ
ครับชะอมครับ
ฮะชะอมฮะ
นะฮะ
แล้วทำชุบไข่ทอดเหรอฮะ
เออผมไม่เคยกินเลยครับชะอมกับกุ้งฝอย
ไม่เคยไม่ชมกุ้งฝอยไม่เคยเหมือนกันฮะ
คุณชาคิดครับและนี่ก็คือชะอมนะครับปกติเราจะเป็นแค่ชะอมไข่ทอดใช่ไหมครับอันนี้เชฟกระทะเหล็กนะครับใส่กุ้งฝอยลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานแกงส้มกุ้งฝอยผักสวนครัวนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของอาหารภาคกลางนะครับอยู่ในเมนูสยามวิสดอมภูมิปัญญาอาหารไทยสี่ภาคครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
จัดเต็ม
วันนี้นะฮะสี่เมนูก็สี่ภาคไปนะครับสำหรับเชฟกระทะเหล็กของเรา
ครับครับ
ฮะอันนี้ท่าทางจะเด็ด
ครับ
อ่าและ commentator ของเราวันนี้นะครับผมพี่อิงพาสันครับ
สวัสดีครับ
และคุณตองภัครมัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนที่สุดครับพี่บีอนันต์โรจน์
สวัสดีครับ
มาที่เชฟผู้ท้าชิงครับมาอีกครกหนึ่งนะครับ
ถือสองสาก
เอาเอาเอากลับมาเติมก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ตอนนี้ครับนี่ทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับนี่ก็ที่จะทำครีมบูเล่
ฮะ นี่เป็นอาหารฝรั่งเศสอย่างหนึ่งฝรั่งเศสแปลงนะและอาหารเหนือ
ครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับในโบรของเชฟกระทะเหล็กนะครับหลังจากที่เขานำนมนะครับกุ้งฝอยตะไคร้ปั่นรวมกันแล้วก็กรองแล้วนะครับเขาใส่วิปปิ้งครีมไข่แล้วก็น้ำผึ้งตีรวมกันนะครับผสมกับน้ำนมข้าวด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำไปอบนะครับเป็นครีมบูเรกุ้งฝอยน้ำผึ้งป่าตะไคร้หอมแล้วครับ
ครับผม โอ้โห การแข่งขันวันนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับเจอผู้ท้าชิงนะครับเป็นเจ้าแม่แห่งส้มตำนะครับผมพี่ประเสียนจากร้านประเสียนตำแหลกจากขอนแก่น
ครับ
ตอนนี้นะครับกุ้งก็ลงไปในกระทะ
มันเต้นอยู่เลยอ่ะ
นะครับวันนี้น่าจะเป็นของพี่พี่ประเสียนนะครับ
ครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ตอนแรกนะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้คั่วตะไคร้นะครับให้น้ำมันออกนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับเขาใส่กุ้งลงไปนะครับกุ้งฝอยแล้วก็ใส่เกลือตามลงไปเป็นกุ้งเต้นคั่วกับเกลือนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับในเมนูใหญ่ๆก็คือกุ้งเริงระบำแล้วครับ
โอ้โหกุ้งเริงระบำกุ้งเต้น
กุ้งเริงระบำ
กุ้งเต้นนั่นเองอ่า
นั่นเอง
นึกอยู่ตั้งนาน
อ่า อ่าเชฟชุมพลขึ้นไปเอากุ้งฝอยเพิ่มนะครับ
อ้าว
ไม่พอนะครับ
อ้าวเชฟกระทะเหล็กทำไม่พอเหรอครับ
อ่ามาครับโอ้โหเยอะเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหเอามาอีกไม่ใช่น้อยเลยนะเป็นกิโลเลย
แต่วันนี้มีเยอะครับมีตั้งสามสิบกิโลกรัม
ครับผม
ครับ
ตกเป็นราคานี่เท่าไหร่ครับวันนี้
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อยบาทนะฮะ
รู้สึกเป็นวัตถุดิบที่ถูกที่สุดนะตั้งแต่เราลงทุนมา
ครับผม ฮะมาที่ผู้ท้าชิงนะครับตอนนี้
นี่เธอ
หน่อไม้ป่ะครับ
ซุปหน่อไม้ละครับ
หน่อไม้ครับ
ครับผม
แล้วทำอะไรฮะโขลกต่อ
อ่าแล้วก็ลงอีกครกหนึ่ง
นั่นใส่กับ
มีขิงหรือเปล่าหรือข่าข่านะครับ
โอ้มีข่าด้วยฮะ ฮะ
คุณจะคิดครับและนี่ก็คือหน่อไม้นะครับซึ่งไปต้มในน้ำใบย่านางจนสุกนะครับแล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับแล้วก็มีใบแมงรักนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานซุปหน่อไม้นะครับในเมนูกุ้งเริงระบำทานคู่กับกุ้งคั่วตะไคร้แหละ
ครับผม
อ่
ครับ
โอ้ย
โอเค
า วันนี้คุณผู้ชมคุ้นเคยนะครับเมนูทั้งหลายเนี่ย
ใช่แล้วครับผม
วันนี้เธอสู้ตายด้วยอาหารอีสานนะฮะสี่จานเลย
ครับผม
ครับ
นี
อ่าตอนนี้ครั่บ
ทำทอดมันกุ้งฝอยแล้วครับ
กำลังเอากุ้งฝอยไปทอดกรอบนะครับ
ทอดมันกุ้งฝอยครับอันนี้
อ่า
นี่ต้องกรอบมากเลยนะคะเนี่ย
ฮะ
เหมือนทำไอ้กุ้งแพงั้นป่ะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
นะฮะโอ้โหนี่ดูฮะ โอ้โหน่ากินมากครับนะตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วน่าจะเริ่มช้อนขึ้นมาแล้วนะโอ้โห
ได้แล้วครับสีกำลังสวย
โอ้เนี่ย
ดูครับ
เลยฮะเนี่ย
เป็นแพรสวย
น่า
โอ้โห
นะครับ
กินมาก
เหลืองสวย
อืม
น่าทานจริง
นี่กลางดึกสงัดอย่างนี้นะจะไปหาได้กินได้ที่ไหนเนี่ย
อ๋อเป็นหน้าปั๊มครับ
ต้องทำเองแล้วล่ะครับตอนนี้ อ่าห่อหมกนะครับผมก็กำลังย่างแล้วนะครับตอนนี้
ของเชฟผู้ท้าชิงครับ
ของเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
ฮะเอากระบอกข้าวหลามมาผ่ากลางแล้วมัดด้วยลวดนะฮะ
สี่สิบหก
คุณจะคิดครับ
ครับผม
ในตอนนี้นะครับผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ทำการย่างนะครับหมกป่านะครับเเขามีกรรมวิธีในการย่างคือตอนแรกเนี่ยจะย่างไฟแรงก่อนนะครับให้เหมือนกับระอุนะครับแล้วตอนหลังนะครับค่อยไปย่างไฟเบานะครับให้ค่อยๆสุกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเขาบอกว่าไผ่ที่เขานำมาเนี่ยนำมาจากขอนแก่นเลยนะครับและนี่ก็คือเมนูที่ชื่อว่าไผ่หกห่อหมกกุ้งสวรรค์แล้วครับ
อ๋อก็คือไผ่หกของที่ขอนแก่น
อ่า ไข่หกนั่นเอง
ไข่หก
นะครับครับ
ครับผม ครับผม
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลายโอ้ย
แซ่บหลายนะครับอร่อยมากนะอร่อยมากอ่า
แซ่ บ
เหลือเวลา
โอ้
แซ่บทั้งเบิ
อีกสี่
ยังหน่อไม้
ดก็แซ่บ
สิบห้านาที
อยู่เอามาปรุงเพิ่มนะครับ
แซ่บไปถึงสวง ตำไทยตำลาวหายห่วง
ครับอ่าเหลือเวลา สี่สิบห้านาทีนะครับผ่านไปแล้วสิบห้านาที
ครับ
โอ้โหตอนนี้ดู speed ของพี่ประเสียนี่ว่องไวมากรวดเร็วมากนะครับ
ครับ
ทางด้านผู้ท้าชิงสุดยอดราชินีส้มตำและอาหารอีสานก็ได้นำเสนอเมนูอาหารรสจัดจ้านแบบอีสานดั้งเดิมออกมาแข่งขันประชันฝีมือการทำอาหารในครั้งนี้กับเชฟกระทะเหล็กได้อย่างถึงใจแต่เมนูของใครจะได้รับมาซึ่งชัยชนะช่วงหน้าห้ามพลาดครับ